สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมาเด้อจ้ากินส้มมะขามนำกันพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศร้อนพี่น้องคิดอยากกินส้มแหมค่ะ มะขามน้อยอยู่ในอันหลังบ้านพี่น้อง ดกดกมื้อนี้ก็สิต่อยมากินซั่นล่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ เนี่ยค่ะ มาจ้ะ อ่ะนั่งลงลูก กินกินกิน เอิ้นพี่น้องมากินนำเร็ว มาจ้าแซ่บอีหลี บ่ส้มพี่น้องพอได้กิน พอได้กินพี่น้องบ่ส้มค่ะ บ่ค่อยเงียบปานใดเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่า อยู่กับเด็กน้อยสองคนมื้อนี้พี่น้องก็ สิเป็นสอๆสนๆหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะมาจ้ากินนำกันเว้าหลายยายห่าง ช่วงนี้ก็ ฤดูมะขามเนาะพี่น้อง ฤดูมะขามน้อย แซ่บ ตุ้ยแจ่วหลายๆพี่น้อง แซ่บเด้อค่ะ แจ่วปลาแดกปลาน้อยแฮ่งแซ่บพี่น้อง แจ่วปลาแดกปลาน้อยแฮ่งก็แซ่บพี่น้อง แจ่วปลาซิวอะค่ะพี่น้อง มาเฮ็ดส้มบักม่วงมาเฮ็ดแจ่วส้มบักม่วงกับบักขามนี่ว้ายสุดยอดไปเลยค่ะ เสียดายบ่มีอันหัวหอมแดงพี่น้อง คันหั่นหัวหอมแดงเข้าไปนี่พี่น้องคะ บอกเลยว่าสุดยอดเข้ากันอำลำเลยพี่น้องกับแจ่วข้าวคั่วแบบนี้ สดหั้นแหล้วมัน แซ่บหลาย มะขามน้อยก็พอได้กินพี่น้อง บ่ส้มแรง พอดีพอดี กินหน่วยละคำละคำไปเลยพี่น้องค่ะ แจ่วก็ ถ้วยใหญ่ๆไปเลยพี่น้อง เฮ็ดถ้วยน้อยหลายมัน พอกระเทินกินหมดเร็วพี่น้อง เฮ็ดถ้วยใหญ่ๆแบบนี้แหละ แซ่บ บ่ส้มเด้อพี่น้องหวานหวาน บ่ส้มเลยค่ะ มะขามน้อยอีหยังคือผู้หวานแท้ ผู้บ่าวน้อยก็อยากเข้ากล้องนำเด้อเดี๋ยวนี้ ส่วงพี่น้องส่วงง่วงนอนเลย หวานจนหลับหูหลับตาพุ่นละพี่น้อง ถูกหน่วยหวานก็หวานเด้อถูกหน่วยส้มก็ส้มเด้อพี่น้องเด้อมะขามนี่ก็ได้ แจ่วแซ่บๆแบบนี้ กินหลายๆโลดพี่น้อง แซ่บ นะ เห็นปะ เบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องอ่ะ ไว้ สี่เลยพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาบ่อึดแต่แนวอยู่แนวกินอยากกินส้มกะได้กินมะขามเต็มต้นพี่น้อง อยากกินส้มมะม่วงก็ได้กินมะม่วงก็เต็มคอกเต็มต้นอยู่ เอ้า ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อลูกอะคือสิแบบว่า อันนั้นแล้ว งอแงแล้วจ้ะพี่น้อง เอา เป็นจั่งใด แซ่บบ่ <laughs> บ๊ายบายค่ะ